สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาตามสัญญาที่นัดไว้แล้วนะคะ บอกเลยมาพร้อมกับสายฝนชุ่มฉ่ำมาก <laughs> คลิปนี้นันนี้ต้องขอออกตัวก่อนนิดนึงนะคะ ภาพอาจจะสั่นและมืดไปนิดนึง เนื่องจากพอมาถึงปุ๊บทั้งฝนทั้งลมมาต้อนรับทันทีเลยค่ะ ลมแรงมาก คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปก่อนนะคะทุกคน หลังจากที่ได้พามาอัปเดตสัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด ช่วงที่ผ่านตัวเมืองสระบุรีไปก่อนหน้าแล้ว วันนี้นันนี่ขอพาทุกคนมาอัปเดตอีกจุดที่สำคัญที่สุด ในโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วงที่ผ่านสระบุรี และที่นี่คือย่านสถานีสระบุรีใหม่ค่ะทุกคน เริ่มมองเห็นเขาความยิ่งใหญ่อลังการแล้วค่ะ จุดที่ตั้งของสถานีสระบุรีแห่งใหม่นี้ ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลตะกุด อำเภอเมืองสระบุรีค่ะ อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำคลองเพรียว และศูนย์ราชการสระบุรีแห่งใหม่ ห่างจากสถานีรถไฟแห่งเดิมที่ตั้งอยู่ในเมืองประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ โดยตั้งเป้าหมายว่าจะปั้นย่านนี้ให้เป็นย่านเมืองใหม่ของสระบุรีในอนาคต นึกภาพไปอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าคงอลังการน่าดูค่ะ พื้นที่โดยรอบย่านสถานีสระบุรีประกอบไปด้วยอาคารสถานี และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เช่น พื้นที่จอดรถของผู้มาใช้บริการ พร้อมทั้งบ้านพักของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ สำหรับสถานีสระบุรีจะก่อสร้างเป็นอาคารขนาดใหญ่ โดยถูกออกแบบให้เป็นสถานียกระดับ มีชานชาลาตั้งอยู่ด้านข้างของตัวสถานีทั้งสองฝั่ง ขนาดของชานชาลามีความยาว สามร้อยสิบ เมตร และกว้าง หกถึงแปด เมตร สามารถรองรับตู้ขบวนรถไฟได้มากถึง สิบสอง ตู้ขบวน ความสูงของชานชาลาจากระดับสันรางสูง หนึ่ง เมตร และ หนึ่งจุดสองห้า เมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของขบวนรถ ซึ่งหมายความว่าสถานีสระบุรีแห่งใหม่จะมีทั้งรถไฟความเร็วสูงและรถไฟธรรมดาเข้าจอดค่ะ ชั้นที่หนึ่งเป็นชั้นชานชาลารถไฟทางไกลในอนาคต ชั้นที่สองเป็นชั้นพื้นที่ขายตั๋วและเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสาร ชั้นที่สามเป็นโถงพักคอยรถไฟความเร็วสูง ชั้นที่สี่เป็นชั้นชานชาลาหลักรถไฟความเร็วสูงค่ะ สำหรับเส้นทางเข้าสู่ตัวสถานี จะมีการตัดถนนใหม่มาจากเลี่ยงเมืองสระบุรีเข้ามายังด้านหน้าสถานี เป็นถนนตัดใหม่ขนาด สี่ ช่องจราจร และถนนเลียบทางรถไฟตัดใหม่มาจากเมืองสระบุรี และยังสามารถเข้าจากฝั่งถนนมิตรภาพด้านหน้าศูนย์ราชการได้อีกทางด้วยค่ะ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งย่านสถานีที่ค่อนข้างเข้าถึงได้สะดวกสบายอีกแห่ง ถึงแม้จะเป็นการย้ายออกมาด้านนอกเมือง แต่ก็มีช่องทางการเข้าถึงค่อนข้างพร้อมค่ะ สำหรับสถานีสระบุรีแห่งใหม่นี้ ตั้งอยู่ในสัญญาที่ สี่ เจ็ด ช่วงสระบุรีแก่งคอย โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นันนี่ด้วยจ้า เจอกันใหม่ อี พี ต่อไป บาย